นายกรัฐมนตรีเผยแม้จะเหลือความหวังเพียง 1% ก็ยังต้องการพูดคุยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อหาทางออกร่วมกันผ่านเวทีปฏิรูปที่หลายฝ่ายดำเนินการอยู่และหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งล่าสุด 5 อดีตสสสุราษฎร์ธานียื่นหนังสือถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ขอลงสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ บนเวทีสถานการณ์การเมืองและการปฏิรูปประเทศไทยผู้บริหารสื่อจากหลายสำนักให้มุมมองว่าการปฏิรูปประเทศเป็นคำตอบระยะต้นเพื่อหาทางออกโดยวิกฤตการเมืองตอนนี้เป็นโอกาสที่ไทยจะเข้าสู่ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมก้าวข้ามประชาธิปไตยแบบตัวแทนและสร้างความรับรู้หากทำได้ก็ไม่ต้องยุบสภาหรือรัฐประหาร หนุ่มร้อยเอ็ดลักพาตัวเด็กหญิงวัย2 ขวบขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีจากบ้านพักในอำเภอขามทะเลสอลุงพบแจ้งตำรวจจับได้ข้ามอำเภอผู้ต้องหาสารภาพถูกลุงของเด็กต่อว่าเรื่องเมาสุราบ่อยครั้งเกิดอารมณ์โกรธจึงต้องการแก้แค้นด้วยการลักพาตัวเด็กน้อย
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E